คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่เวลาจะพูดอะไรกับใครก็รู้สึกอึดอัดนะคะ นึกไม่ออกว่าจะพูดอะไรยังไงดี กลัวว่าพูดไปแล้วอีกฝ่ายจะไม่เข้าใจเรา กลัวทำให้เขาวงแตก ประมามือเย็น หายใจติดขัดไปหมดนะคะ ถ้าใช่แล้วก็ต้องอ่านเล่มนี้ค่ะ 90 เทคนิคเล็กๆ ง่ายๆ พูดกับใครก็ได้สบายใจจังนะคะ เล่มนี้จะช่วยคุณได้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคง่ายๆ สบายๆ ในการพูดกับใครก็สบายใจกันนะคะ ข้อแรก อย่าคิดว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นคนพูดไม่เก่ง ไม่เอาไหน ไม่มีมุกตลก เพราะจริงๆ แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับการสื่อสารก็คือการเป็นตัวของตัวเองค่ะ ข้อที่ 2 ระหว่างการพูดคุยเนี่ยอย่ามัวแต่คิดว่าคนอื่นเขาจะมองเรายังไง เขาจะเกลียดหรือดูถูกเราหรือเปล่า เพราะเมื่อไหร่ที่เราคิดแบบนั้นเนี่ยเราจะสูญเสียความเป็นตัวเองไปทันที และการพูดคุยมันก็จะดูไม่เป็นธรรมชาตินะคะ ข้อที่ 3 จงจำไว้เลยค่ะว่าคนที่คุยเก่งจริงๆเนี่ยคือคนที่ตั้งใจฟังคนอื่น หรือเป็นคนที่ฟังคนอื่นได้เก่งนั่นเองค่ะ การฟังเก่งเนี่ยจะทำให้เราได้รับข้อมูลมากขึ้นเรื่อยๆ เราก็จะมีมุมมองหรือมีประเด็นที่จะสามารถพูดต่อได้เองค่ะ ข้อที่ 4 การที่อีกฝ่ายไม่ยอมสบตาเราไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ชอบเราเสมอไป แต่มันอาจจะเป็นเพราะเขาเนี่ยกำลังกังวลกำลังกลัวหรือเขินอาย ดังนั้นนะคะเราจะต้องมองเขาด้วยความเป็นมิตรแล้วทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเองค่ะ ข้อที่ 5 ถ้าเราโดนถามเรื่องที่เราเนี่ยไม่อยากจะตอบเลยค่ะ ก็ให้เลี่ยงตอบแบบเนียนๆนะคะ หรือเปลี่ยนเรื่องคุยไปเลยก็ได้ค่ะ ข้อที่ 6 เวลาที่เราจะต้องชี้แจงอะไรบางอย่าง ควรพูดจากข้อเท็จจริงอย่างใจเย็น แล้วก็พูดอย่างกระชับเพื่อให้อีกฝ่ายเนี่ยเขาเข้าใจได้ง่ายค่ะ ข้อที่ 7 เรื่องที่ควรจะพูดเวลาไปเจออาจารย์ หรือผู้ที่มีพระคุณก็คือ เรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับความสำเร็จ การเติบโตของตัวเราเอง การเล่าเรื่องสถานการณ์ปัจจุบันที่เกิดจากความช่วยเหลือก่อนหน้านั้นของผู้มีพระคุณ และก่อนจะลากลับนะคะ ก็ต้องพูดแสดงความขอบคุณ และก็การให้คำมั่นสัญญาในทางที่ดีค่ะ นี่ก็เป็นเพียงแค่เทคนิคบางส่วนในเล่มเท่านั้นนะคะ ซึ่งในเล่มจริงๆเนี่ยมีเทคนิคต่างๆ อีกมากมายถึง 90 เทคนิคด้วยกันค่ะ ที่จะช่วยให้การพูดคุยที่เคยเป็นเรื่องอึดอัดกลายเป็นเรื่องง่ายภายในพริบตา โดยที่เราไม่ต้องฝืน ไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแม้แต่น้อย ไม่ว่าจะคุยกับใครที่ไหน หรือเมื่อไหร่ก็ตามค่ะ